เป็นใคร หืม เป็นใครมาจากไหนอ่ะ เราอ่ะเป็นใครมาจากไหน อืม ชาวบ้านเขาแล้วสิท่า ใช่ไหม นอนแต่เช้าแล้วไม่ไปไหน นี่ก็พูดจาเขาไม่ดีอีกใส่ไม่ดี ไหนหันมามองกล้องหน่อยสิ เอ๊ะ <laughs> หัวรู้ น่ารักดีเหมือนกันนะแต่ว่ามีเจ้าของแล้ว มาทำไมเนี่ย ไม่รู้จักกันสักหน่อย หืม รู้จักกันปะ รู้จักกันปะ ไม่รู้ ไม่รู้แล้วมาทำไม เอ้าหน้าด้านว่านอนต่ออีก บ้านก็ไม่ใช่ของตัวเอง